เป็นไข้บ่อยอาการติดเชื้อบ่อยเป็นหวัดบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ติดเชื้ออะไรอย่างนี้มันเกิดจากร่างกายเราที่ไม่แข็งแรงครับซึ่งร่างกายไม่แข็งแรงในกรณีนี้เกิดจากภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอดังนั้นการที่เราจะทําให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นเราจําเป็นต้องเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงสมดุล สมบูรณ์มีระบบการฟื้นฟ,รฟรูร่างกายของเราที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมไอสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นปลายทางของอาการที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาการเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุเดียวกันนั่นคือร่างกายของเรามีความเสื่อมร่างกายของเราเริ่มมีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งสกปรกในร่างกายที่มากเกินไปทําให้ร่างกายเสื่อมหรือว่าเป็นพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือว่าเป็นอายุไขที่เพิ่มมากขึ้นทุกอย่างทําให้ร่างกายเราเสื่อมได้หมดครับและจุดเสื่อมนี้เองครับที่สม ผลทําให้ร่างกายเราเนี่ยเริ่มอ่อนแอพอร่างกายเริ่มอ่อนแอปุ๊บมันก็สามารถที่จะเป็นโรคอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะจั่วได้โรคไหนซึ่งอาการที่พื่อนเพ่นเป็นเนี่ย ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได่อันตรายมันไม่ได้ร้ายแรงแต่มันคือจุดเริ่มต้นมันคือสัญญาณบอกให้ตัวเราเนี่ยได้รับรู้และได้แก้ไขแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังปล่อยออกไปเรื่อยๆยังไม่ได้แก้ไขใดๆทั้งสิ้นความเสื่อมนี้มันจะค่อยๆเสื่อมและเสื่อมลงไปเรื่อยเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันก็แก่ขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมฮะเมื่อร่างกายเราแก่ขึ้นทุกวันโดยที่ไม่สมดุลไม่สมบูรณ์โอกาสที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บมันก็เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมคะว่าจากจุดเล็กๆตรงนี้ที่เป็นสัญญาณ มันส่งผลที่สามารถทําให้ร่างกายขอยงเราเนี่ยเกิดโรคเรื้อรังได้ง่ายกว่าคนปกติสัญญาณนี้บ่งบอกแล้วครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเซิร์ชใน Google ได้นะนี่คือสัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่างนอกจากนี้นะฮะอาการเพื่อนๆเป็นถึงแม้ว่าจะไม่ถึงกับตายแต่ก็กวนจิตกวนใจเราจริงไหมรู้สึกไม่สบายตัวรู้สึกไปไหนมาไหนไม่สะดวกรู้สึกมีข้อจํากัดไปหมดเลยกลายเป็นว่าเราจําเป็นต้องยอมรับสังขารที่เป็นอยู่แบบนี้จริงหรือไม่ครับเราสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีได้เพียง แค่หยุดอาการนี้ให้ไวครับเพื่อไม่ให้มันขยายต่อเพื่อไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยซุดโทมยิ่งกว่านี้เพื่อลดปัญหาข้อจํากัดของร่างกายของเราออกไปและชีวิตเพื่อนจะมีความสุขมากขึ้นผมเคยสัมภาษณ์หลายๆคนครับที่เข้ามาเป็นลูกค้าที่ผมให้คาปรึกษาไปเนี่ยก็พบว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็อยากหายครับแล้วเขาก็เคยผ่านการทดลองไม่ว่าจะใช้อันนั้นกินอันนู้นดื่มอันนี้อันไหนที่เขาว่าดีไปหมดครับลองทุกวิถีทางแต่มันก็ไม่ได้ผล ดีอาการอาจจะทรงทรงครับแต่มันไม่ทําให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยมันลดลงเนิ่นนานมาหลายปีครับปล่อยมันเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นอาการก็ยังคงทรงทรงอยู่เขาอยากจะหายครับไม่ใช่อาการทรงไม่เพิ่มและไม่ลดแบบนี้แทบจะทุกคนลองมาหลายขนาดแล้วครับจนวันนี้มาลองขนาดผมฮนะแล้วเขาบอกว่าขอเป็นการลองครั้งสุดท้ายว่ามันจะเป็นยังไงผมก็การันตีไปเลยว่าถ้าพี่มีวินยัยถ้าพี่ต่อเนื่องมากพอพี่จะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมอย่างแน่นอนแต่พี่ต้องมีวินัยกับผมนะและบางคนบอกว่าเอ้ยแล้ว แต่จะอาการดีขึ้นละ่ะอันนี้ผมตอบไม่ได้ครับมันอยู่ที่สภาพโรคมันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตมันอยู่ที่สภาพร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆแต่ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเรามีวินัยและดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องมากพอนะเพื่อนๆจะรู้สึกดีด้วยตัวของเพื่อนเองแต่เอาจริงๆนะลูกค้าแต่ละคนที่มาคุยกับผมเนี่ยเขาก็กังวลครับว่าเฮ้ยสมุนไพรที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่ามันจะทําให้เขารู้สึกดีขึ้นจริงไหมผมจะพูดโอเวอร์ไปไหมมันจะคุ้มไหมราคาจะแแพงหรือเปลลล่่า้วผทีไ มันจะเหมือนกับที่อื่นที่ผ่านมาหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่อยากให้ปัญหาของเขาเนี่ยมันลุกลามขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็เลยตัดสินใจลองดูครับลองใช้อยู่เป็นประจำอย่างมีวินัยมีข้อสงสัยก็สอบถามผมอยู่ตลอดเวลาบางทีผมก็จะทักทายไปหาเขาครับว่าเป็นไงบ้างครับพี่กินยาหรือ,อยังเป็นอย่างไรบ้างซึ่งแต่ละคนเขาก็จะรับประทานสูตรของผมเนี่ยพร้อมกับยาประจําตัวของเขาเลยไม่ว่าจะอยู่ในช่วงขับล้างสารพิษช,ช่วงกระทุ้งพิษช,ช่วงบํารุงช่วงปรับสภาพสมดุลในร่างกายไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเขายังคงต่อเนื่อง มีวินัยอย่างต่อเน,นื่องครับและลูกค้าของผมนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็กลับมาบอกว่าเฮ้ยเขารู้สึกดีนะอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเป็นลูกค้าแค่คนเดียวนะหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ว่าเขารู้สึกดีหลังจากนั้นเขาก็มีการบริโภคอย่างต่อเน,นื่องครับโดยที่ผมไม่ต้องไปบอกเขาว่าให้ซื้อหรือบังคับให้เขาซื้อนะเขาขอกลับมาบริโภคซ้ําอย่างต่อเน,นื่องด้วยตัวของเขาเองเลยถ้าเกิดมันไม่ดีถ้าเกิดเขาใช้แล้วไม่เห็นผลถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเขาคงไม่กกลับาซซื้้ออหิงย อย่างเห็นผู้คนเหล่านี้ไหมครับเห็นไหมครัว่าแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าที่เขาได้ผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแค่ซื้อขวดเล็กๆหรือว่าชุดทดลองไปแล้วมันจะอาการดีขึ้นอย่างนี้เขาต้องมีการซื้อซ้ําอย่างต่อเนื่องแล้วลองดูสิครับว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันคุ้มค่ากับราคาที่เขาจ่ายไปไหมละ่ะสุขภาพที่ดีของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่ล่ะเพื่อนๆอยากจะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมไหมล่ะถ้าผมวางขายสุขภาพดีเนี่ยเพื่อนๆจะจ่ายในราคาเท่าไหร่ครับถึงจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามันประมาณค่่่าาาไมไมมด้เเลยกรรทีี ก็ครัที่ดีทำให้เราอายุยืนขึ้นได้อยู่กับคนที่เรารักนานขึ้นได้มีโอกาสได้ทําบุญทํากุศลสร้างบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้ทําความดีให้กับสังคมและครอบครัวมากขึ้นได้ท่องเที่ยวกับครอบครัวได้มีความสุขกับคนที่เรารักมากขึ้นนี่คือโอกาสที่เพื่อนเพื่อนจะได้รับครับหลังจากที่เพื่อนเพื่อนมีสุขภาพดีมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมแล้วถ้าวันนี้เพื่อนเพื่อนอยากจะรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะฮะดูคลิปวิดีโอนี้ของผมให้จบคลิปแล้วค่อยตัดสินใจเพราะว่าผมมีหน้าที่คือมาบอกเล่าว่าโลกใบนี้ มีทางเลือกที่เป็นทางรอดแบบนี้ด้วย ส่วนการตัดสินใจอยู่ที่เพื่อนๆเองเพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อเรื่องของเพื่อนๆครับแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกับทางรอดที่ผมได้พบเจอมาและได้บอกเล่าให้กับครอบครัวคนที่ผมรักแล้วลูกค้าที่เข้ามาทักมาทายกับผมเหมือนเช่นเพื่อนๆนี่แหละครับเอาล่ะสำหรับสมุนไพรในเครือของจอรนคอยที่ผมคัดสรรว่าเพื่อนๆสมควรที่จะรับประทานเป็นสิ่งแรกๆเพื่อพิชิตอาการที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่เนี่ยแล้วก็ทําให้สุขภาพของเพื่อนๆแข็งแรงมากขึ้นตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนาเลยนะครับ นั่นคือยาน้นสมุนไพรจิงงเหิงครับที่ผมแนะนำเราก,ก็เพราะว่ายานัน้นสมุนไพรจิงเหิงเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เป็นตัวชูโรงของจอนคอยเลยอยู่คู่กับจอนคอยมาตั้ง20ปีแล้วเนี่ยแล้วก็ยออขายเนี่ยโอ้โหเป็นล้านขวดทุกปีเลยนะครับซึ่งสมุนไพรสูตรนี้เนี่ยพัฒนามาจากราชวงศ์ฮั่นแล้วก็ตกทอดกันมาเรื่อยๆนะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยจะมีอยู่3หน้าที่ด้วยกันนั่นก็คือขับล้างสารพิษสร้างเซลล์บำรุงเซลล์และปรับสมดุลเซลล์ให้กับร่างกายเ็ยีห็นที่ผมบอกไปครับว่าอาการท เซลต่างๆในร่างกายเนี่ยมันเกิดความไม่สมดุลมันเกิดความเสื่อมตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นตัวเริ่มแรกเลยที่เหมาะมากๆนั่นก็คือยงเหิงนี่แหละครับซึ่งยงเหิงเองเนี่ยจะช่วยบำรุงบำบัดปกป้อง9้าระบบของร่างกายนะฮะอันนี้ให้เห็นชัดๆเลยเนาะเพราะแต่ละส่วนของระบบมันยึดโยงกันหมดครับไม่ใช่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเสียแล้วมันจะไม่คอบเกี่ยวกับตัวอื่นนะครับมันคาบเกี่ยวกันหมดเพราะฉะนั้นพอเวลาเราอยากจะทําให้สุขภาพแข็งแรงเราก็ต้องแข็งแรงทั้งระบบแถมยังช่วยปรับสมดุลธาตุน ในร่างกายของเราให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งสำหรับตำรายาสูตรสมุนไพรยงเหิงนี้นะครับได้คัดสรญญาสมุนไพรเรื่องชื่อที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศจีนในต่างประเทศและทั่วโลกนะครับยกตัวอย่างเช่นตังถังเช่าตังกุยเต็กยงเกากี้ซึ่งจ่อยิงหวยงูฉิกปักตําเสียมแปะตุ๊กบักกวยกาเฉาเนนกกุ้ยโปยกั๊กห่วงห่วงเง็กเตกโอจ่อเชียนตงฉิงกวยช่วงเกียงแปะเจียเกี้ยวอ้วใจโอแปะตงอุ้ยเหลีงเชียงหนึ่งเจิงจี้จีชงยงเซกตี้เก๊กหวย ช่วงเกียงพ่วงห่วง,ห,วงหลักห้างเห็ดลินเจอและปักกี้ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูสรรพคุณได้ใน Google ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครจดไม่ทันก็แคปหน้าจอตรงนี้ของผมแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างโดยสมุนไพรแต่ละตัวที่ใช้ในยาน,าน,นยั้นสมุนไจน์หงเหิงเนี่ยเราได้นํามาจากแหล่งกําเนิดเลยนะครับที่ประเทศจีนอันนี้เนี่ยเห็นไหมครว่าท่านประธานได้ไปคัดสรรเองกับมือนะครับคัดสรรคุณภาพของวัตถุดิบแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับโรงา งานที่ผลิตยานัสฉริยจีนย่งถึงเนี่ยชื่อว่าบริษัทเจริญโอสถครับเป็นบริษัทแม่ของจอนคอยคอร์ปอเรชันด้วยการผลิตที่ครบสูตรของยาสูตรตำรับเดิมนะครับทั้ง15ยาร้อน6ยาอุ่นและ9ยาเย็นผสมประสานกันอย่างลงตัวโดยสมุนไพรเหล่านี้นะครับทั้ง30กว่าชนิดเนี่ยเราได้ทําการหมักบ่มด้วยแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นานถึง3เดือนด้วยกันนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถดึงสรรพคุณดึงส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับและ โรงงานนี้นะครับเป็นโรงงานที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐาน GMP กรวงสารสุขได้มาตรวจทุกๆ6เดือนนะครับเพื่อมาหาสารพิษสารเคมีสาร,เรสเตารอยสารหนูต่างๆผลปรากฏว่าไม่พบสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับอันนี้เห็นไหมฮะว่า GMP ระดับอาเซียนเลยนะทาให้เราเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนยาครับที่ g 8 2860ดทับด้วยกรรมวิธีที่เป็นมาตรฐานสะอาดแล้วก็มีการ qc ด้วยท่านประธานเองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทังด้านเภสัชกรรมแ แผนโบราณโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นยาสูตรนี้เนี่ยเป็นยาที่ผลิตมาจากผู้เชี่ยวชาญได้รับการ QC จากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วผมบอกได้เลยนะครับว่ายาสมุนไพรยงเหิงนี้นะฮะสามารถทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันหรือยาประจําตัวของเราได้นะฮะไม่จําเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งและถ้าเกิดเรากินคู่กันเนี่ยมันจะทําให้การออกฤทธิ์ของยาประจําตัวของเราเนี่ยดีขึ้นครับเพราะยงเฮิงจะช่วยบํารุงร่างกายให้เรามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นมีกําลังวังชาที่มากขึ้นพอร่างกายเรามีกําลังเนี่ยมันไม่เพียงแค่เดิน นเหินได้สะดวกนะครับแต่ ทุกเซลล์ในร่างกายก็จะมีกําลังไปด้วยในด้านของการรับยากินยาช่วยเสริมทําให้ยาประจําตัวของเราเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีมากขึ้นจึงไม่แปลกเลยครับที่ยาน n ส n o s i l i c i n ห u งเนี่ยมีผู้คนมากมายครับที่ใช้แล้วเห็นผลจริงตรงนี้ผมไม่ได้การันตีว่าหายนะครับเพราะผมไม่ใช่แพทย์ผมไม่ใช่เภสัชแต่ผมพูดตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากรีวิวต่างๆที่เขาส่งมาให้ผมไม่ว่าจะเป็นอาการที่เพื่อนๆเป็นหรืออาการอื่นๆก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ายาน n a n o จีนหยงเหิงไม่ใช้ยารักษาโรคใดแล สาโรคหนึ่งนะครับแต่เป็นการบำรุงบำบัดปกป้องร่างกายเพิ่มสมดุลในร่างกายให้สมบูรณ์มากขึ้นเมื่อทุกๆระบบในร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นเราก็จะห่างไกลจากโรคภัยแค่เจ็บยังไงละครับซึ่งโรคภัยเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายเราอ่อนแอยงเหิงทําให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นเราก็เลยมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นอย่างเช่นในภาพนี่เองนะครับเด็กคนแก่กินได้หมดครับคุณหมอที่เป็นโรคภูมิแพ้คนที่มีบุตรยากมันเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพทั้งสิ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเข้าไปดูในเว็บไซต์บริณออนไลน์เน็ได้เลยผมได้รวบรวมข้อมูลเหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้วเข้าไปชมได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยโยงเหิงที่ฉันซื้อมาเนี่ยของแท้หรือเปล่าของจริงไหมผมไม่ตอบนะฮะไม่ขอแสดงความคิดเห็นด้านนี้ให้เพื่อนๆไปถามคนที่เพื่อนๆไปซื้อมาว่าของแท้หรือเปล่าสำหรับตัวผมนะฮะข้อสังเกตง่ายๆเลยนั่นก็คือของปลอมมักจะขายต่ำกว่าราคาที่บริษัทจําหน่ายแน่นอนอยู่แล้วยุตัวอย่างเช่น iPhone ของแท้กับ iPhone ของฟอร์มอันไหนถูกกันล่ะ ไอโฟนของปลอมถูกกว่าอยู่แล้วครับแต่คนขายก็บอกว่าไอโฟนแท้ดังนี้เป็นต้นตัวที่2ครับของแท้เขาต้องกล้าโชว์รหัสครับคือในกล่องเนี่ยจะมีรหัสประจําตัวของยานันสบิจีนอย่างเหิงทุกขวดนะครับไม่ใช่ว่าเอาแบบระวังแตกไปติดอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองแกะสติกเกอร์ดูครับว่าตรงเนี้ยมันมีรหัสหรือเปล่าถ้าไม่มีรหัสเพื่อนๆน่าจะพิจารณาได้เองนะฮะว่าของแท้หรือของปลอมแต่ตรงนี้ผมไม่ขอตอบคําถามใดๆของเพื่อนๆื่อนะครับไม่อยากจะทะเลาะกับความคิดเห็นของใครนะครับแต่ว่าจอร์นคอยเนี่ยเคย ประกาศออกมาแล้วครับเห็นไหมมีประกาศของจอนคอยซึ่งเป็นเจ้าของยานาสเซิจินหนึ่งหิงเนี่ยเขาบอกว่ายานาสเซิจินหนึ่งหิงมีการกําหนดราคาไว้อย่างชัดเจนบรรจุภัธุ์เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคสับสนในราคาหากพบว่ามีการจําหน่ายที่ต่ํากว่าราคาขายที่บริษัทกําหนดให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้บริโภคอาจได้รับยาไม่ได้มาตรฐานเสื่อมคุณภาพปลอมหรืออาจจะไม่ได้ออกจากโรงงานโดยตรง บางทีเขาอาจจะเอาของแท้มาครับแต่เป็นยาหมดอายุเพื่อนๆกล้ากินไหมล่ะยาหมดอายุ ตัวผมเองก็ผมไม่กล้ารหรอกครับและอีกอย่างหนึ่งนะการซื้อของปลอมนอกจากที่เราจะเสี่ยงต่อชีวิตแล้วเนี่ยเพื่อนๆ่นนยังเสียโอกาสอะไรอีกมากมายเลยคนที่เขาขายเขาเอาผลประโยชน์เอาสิทธิพิเศษของเพื่อนเนี่ยไปอย่างที่เพื่อนๆไม่รู้ตัวนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเราไปเจอ,อยานั้นสมุนไพรหลวงเฮง,งที่ขายต่ากว่าราคาที่บริษัทกําหนดอันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าของปลอมผมไม่ได้พูดเองนะฮะอันนี้ตามเอกสารที่ผมได้เอามาเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังเมื่อกี้ตัวที่2ครับถ้าเกิดเป็นสมุนไพรของแท้เนี่ย จะต้องกล้าโชว์รหัสครับเห็นเพื่อนเห็นรหัสตรงนี้ไหม นี่ครับผมจะมีรหัสอยู่ข้างกล่องถ้าเกิดเขากล้าโชว์แสดงว่าตัวนั้นอของแท้แต่ถ้าเกิดเขาไม่กล้าโชว์อันนี้สันนิษฐานด้วยก่อนว่าปลอมบางคนเนี่ยเอากล่องไปกรีดครับถ้าเกิดเขาจริงใจแล้วขายสินค้าที่ถูกต้องจริงเขาจําเป็นด้วยเหรอที่จะต้องเอาเอกสารมาปิดเอาสติกเกอร์มาแปะทับหรือจะต้องกรีดออกไปแสดงว่าเขาไม่กล้าโชว์เพื่อนๆก็ลองคิดดูเองแล้วกันครับว่าคนที่ไม่กล้าโชว์รหัสแบบนี้เนี่ยจะของแท้หรือของปลอมล่ะส่วนถ้าเป็นขวดเล็กนะครับขวดเล็ก1 7 5ซี ตัวนี้จะไม่มีรหัสแบบนี้นะครับตัวนี้จะไม่มีรหัสแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทําไมบริษัทเขาไม่ทํารหัสมาแต่งไรก็ตามครับถ้าเกิดเพื่อนๆตัดสินใจซื้อในเว็บไซต์ของผมนะฮะพบว่าเป็นของปลอมผมยินดีคืนเงินให้แล้วโป๊ไปอีกหนึ่งเท่าเพราะผมมั่นใจว่าสินค้าทุกชิ้นที่ออกจากผมเป็นของแท้แน่นอนจากบริษัท John Coin Corporation สำหรับยาน้นสนาสวยจริงหงเองเนี่ย จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ประมาณ10%ด้วยกันถ้าเกิดว่าใครรับประทานแอลกอฮอล์ไม่ได้อาจจะด้วยความเชื่ออาจจะด้วยตัวอาการโรคหรือว่า คุณหมอเขาห้ามมาเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องซสีเรียสครับเราสามารถที่จะรับประทานยงเหิงได้ในรูปแบบของแคปซูลแบบผงครับที่ชื่อว่ายงหมิงเจ้าตัวยงหมิงเนี่ยคือเราเอาอยานั้นสมุนไพรยงเหิงมาสกัดเย็นครับมาอัดให้เป็นผงเพราะฉะนั้นพอมันเป็นผงแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะระเหยออกไปครับในนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์แต่สปปรรพคุณไม่ต่างกับยงเหิงเลยครับนอกจากตัวยงเหิงแล้วเรายังมีเพิ่มถังเช่าสีทองเห็ดลินจือตังกุยสมเกากี้แล้วก็สมุนไพรตำรับไทยที่ช่วยข ขับล้างไขมันส่วนเกินอีกด้วยนะครับรวบรวมเป็นยงหมิงแบบแคปซูลอันนี้เนี่ยเพื่อนเก็สามารถเลือกได้นะครับเพื่อนๆ่อยากจะกินแบบน้ําหรือจะเป็นแบบเม็ดถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่าความแตกต่างมันคืออะไรแบบน้ําดูดซึมได้ดีกว่าแบบเม็ดพกพาได้สะดวกกว่าแต่ถ้าเกิดใครอยากจะรับประทานแบบเม็ดให้ได้ผลแบบการดูดซึมดีเหมือนยาน้ํา ผมมีเทคนิคครับอันนี้คุยกันแบบนอกรอบแล้วกันสาหรับผงสมุนไพย,ยงเหิงที่เราเรียกว่าหยางหนิงเนี่ยห้องปฏิบัติการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับได้ตรวจสอบค่าโอแดกสกอร์ core, หรือสารต้านอนุมูลอิสระครับอันนี้มีสูงถึง2องแ1นหนึ่โอแกสกอร์เลยนะจริงๆอ่ะร่างกายคนเราเนี่ยจำเป็นต้องมีค่าสารต้านอนุมูลอิสระขั้นต่ำนะสามถึงสี่พต่อวันแต่อันนี้ครับสูงถึง2องแสนเลยเพราะฉะนั้นเราจะห่างไกลาจากโรคที่เป็นโร คแห่งความเสื่อมซึ่งอาการที่เพื่อนเป็นอยู่เนี่ยเนี่ยมันเกิดจากร่างกายเรามีสารต้านอนุมูลอิสระน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเจ้า2ตัวนี้ครับเป็นพี่น้องกันสรรพคุณเหมือนกันสําหรับพี่น้องชาวมุสลิมครับถามว่ากินยงหมิงได้ไหมรับประทานได้เพราะแคปซูลยงหมิงที่เป็นสีเขียวเขียวเนี่ยนี่คือเจลาตินที่ทํามาจากปลาครับไม่ใช่หนังหมูเพราะฉะนั้นแคปซูลของยงหมิงได้ขึ้นทะเบียนฮาลาเรียบร้อยแล้วและสีเขียวเขียวนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่สีผสมอาหารนะแต่มันคือคอโรฟิลเพื่อเพื่อน สาม,มารถช่อรับประทานได้รับประทานเม็ดนี้อันที่1คือได้ผงยงเหิงไปอันที่2ได้เจลาจตินที่ทํามาจากปลาบํารุงผิวครับและอย่างที่3ครับได้คอโรฟิลที่เป็นสีเขียวๆเพื่อขับล้างสารพิษด,ด้วยกินเม็ดเดียวได้ถึง3อยา่างสุดยอดไหมล่ะครับสําหรับสมุนไพรหรืออาหารเสริมตัวอื่นนะครับที่ผมอยากจะแนะนําให้เพื่อนๆรับประทานเพื่อประกอบควบคู่กับการรับประทานยงเหิงหรือยองมิงของเพื่อนเนี่ยแล้วเหมาะสําหรับการดูแลร่างกายของเพื่อนในอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่มากที่สุดนะครับตัวแรกเลยครับ ตัวต่อมาครับน้ำมันงาดําสกัดเย็นเจ้าตัวน้ํามันงาเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของสมุนไพรที่ผมอยากจะแนะนําให้รับประทานควบคู่กับโยงหงหรือโยงหมิงเลยนะครับเพราะเขามีสารเซซามินยังมีโอเมก้าสวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน E และอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งเจ้าตัวน้ํามันงาดําสกัดเนี่ยพอเราเรารับประทานควบคู่กับโยงเหิงหรือโยงหมิงแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมุนไพรได้ด <repetition> ีมากขึ้นทั้งในเรื่องของบํารุงระบบกระดูกครับบารุงระบบสมอง ช่วยยับยั้งสารอนุมูลอิสระลดการเติบโตของเซลล์เนื้อร้ายและยังช่วยขับล้างไขมันในกระแสเลือดได้ดีอีกด้วยยังไม่พอนะยังช่วยกระตุ้นทําให้ยงเหิงหรือยงเบิงเนี่ยไหลเวียนได้ทั่วร่างกายได้ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้น เจ้าตัวนี้คือคู่พระนางเลยคือไปไหนต้องไปด้วยกันครับผมก็เลยแนะนําอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้กินควบคู่กับยงเหิงหรือยงหมิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการที่เพื่อนๆเป็นนี่แหละเหมาะมากๆเลยที่จะกินควบคู่กับงาดําสกัดเจนตัวต่อมาครับคอดาแคนและคารินก้าครับเจ้าตัวคอดาแคนหรือคารินก้าเนี่ยเป็นเครือเดียวกันนั่นก็คือมีส่วนผสมของคูข้าวหรือข้าวตองครับเจ้าตัวโพข้าวหรือข้าวตองจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคของเราให้แข็งแรงมากขึ้นช่วยกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือด ขาวให้สร้าง NK เซลล์หรือเซลล์ที่เอาไว้ จับพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆยกตัวอย่างเช่นไวรัสแบคทีเรียรสารอนุมูลอิสระต่างๆสารก่อ,อกมะเร็งเซลล์เนื้อร้ายต่างๆเจ้าตัวนี้คือจัดการเรียบร้อยเลยก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันก็คือมีแบบเม็ดกับแบบน้ําแบบเม็ดเนี่ยนั่นก็คือคอดาแคนแบบน้ําคือคารินกาเจ้าตัวนี้ไม่ต้องกินทุกเดือนนะฮะกิน1เดือนเว้นไป3เดือนได้จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราใครที่มีอาการภูมิคุ้มกันต่ำภูมิคุ้มกันกําลังน้อยกําลังบกพร่องกําลังแย่ทานโูคาหรือคาวตอ นี่แหละคือตอบโจทย์มากที่สุดนะครับซึ่งคอดาแคนกับคาริงกาได้นำสรรพคุณตรงนี้มาให้กับเพื่อนๆอ,อย่างเข้มข้นแล้ว ตัวต่อมาครับน้มสูตรหนึ่งเจ้าตัวนโมสูตรหนึ่งเนี่ยเหมาะสำหรับคนไทยหรือคนเอเชียมากๆเลยนะครับเพราะว่าสูตรของเขามาจากราชสำนักพุกามประเทศครับก็คือแถบสุวรรณภูมิบ้านเรานี่แหละตกทอดมาจากหมอยาพื้นบ้านเมื่อร้อยปีก่อนแล้วก็ได้เป็นหมอยาในราชสำนักเราได้ใช้สมุนไพรทั้งสมุนไพรเมืองเหนือสมุนไพรพุกามประเทศและสมุนไพรไทยเนี่ยรวมกันอย่างลงตัวยกตัวอย่างเช่นสมอไทยเห็ดลินจือชะเอมปัญจขันหรือเจียวกุหลาบแล้วเราก็ยังผสมวิ วิตามินแบบคนรุ่นใหม่ด้วยนะคือวิตามิน B ีเบตากูแคนแถมยังมีสมุนไพรไทยอย่างเช่นตัวขมิน้นข้าเย็นเหนือข้าเย็นใต้อีกด้วยอันนี้เหมาะในด้านของการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่ายานั้นสมจริงอย่เงหิงซะอีนนกน,น,นะซึ่งตรงนี้สูงถึง2อ0 0 0 0เจ็ด่กว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีสารต้านอนุมูลอิสระน้อยรับประทานน้ำโมเถอะครับจะสุดยอดมากๆที่สําคัญกว่านั้นนะน้ำโมเนี่ยมีรสร้อนครับพอเรากินเข้าไป มันจะร้อนผ่าตรงคอการร้อนผ่าตรงคองเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียที่ตกติดอยู่ในลําคอของเราได้ด้วยตัวต่อมาครับฟักข้าวสกัดเย็นเจ้าตัวฟักข้าวี้นะครับมีคุณประโยชน์ที่สูงมากๆเลยถือว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆลดในเรื่องของความอักเสบใครที่เป็นสิวมากๆหรือว่ามีอาการอักเสบในร่างกายเนี่ยแนะนําว่าเจ้าตัวฟักข้าวเหมาะมากๆครับเพราะมีเบต้ากูแคนสูงกว่าแคลร์ ประมาณสิเท่ามีวิตามิน A มีวิตามิน B มีไลโคปีนมีวิตามิน C สูงกว่าส้มถึี่สิเท่ามีเบต้าแคโรทีนสูงกว่าฟักทองี่ถึงร้อยเท่าเลยนะครับแถมยังมีแคลเซียมแมกนีเซียมซีแทนซีนโอเมก้าสาและอื่นๆอีกมากมายนะครับก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆเลยตัวต่อมาครับสมุนไพรวีสิ 17, ตัวนี้น้องใหม่เลยครับผมสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลผู้ที่มีอาการอ่อนเพลียเนื่องจากได้รับยาเคมีหรือฉายรังสีซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะเพิ่มในเรื่องของ สารต้านอนุมูลอิสระแบบมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังช่วยระงับอาการเอฟเฟคที่เกิดจากยาเคมีเพราะเรามีสารสกัดจากขมิ้นชันเป็นตัวชูโรงเลยครับผมแล้วก็มีสารเบต้ากูแคนอันนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าขมิ้นชันเนี่ยมีสารเคอร์คูมินที่สูงมากๆเจ้าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการสมานแผลสมานความอักเสบในร่างกายของเรานะครับ แล้วก็ยังมีเบตากูแคนตังถังเช่าแมกนีเซียมและสารสกัดจากเปลือกเมล็ดองุ่นที่จะช่วยบำรุงผิวพรรณและเพิ่มคอลลาเจนบำรุงสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวและกระดูกของเราได้ดีอีกด้วยตัวต่อมาครับโคเคียวโคเคียวนี่เหมาะมากเลยนะครับสําหรับใครที่มีอาการภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคปอดหายใจติดติด,ตดขัดขัดเจ้าตัวโคเคียวนี่แหละสร้างมาเพื่อบำรุงร่างกายในด้านนี้เลยคือในช่วงปอดช่วงระบบทางเดินหายใจนะครับเพราะว่าเขาจะมีเอลเดอร์เบอรี คูคาวหรือคาวตองบักกี้มีสังกะสีมีวิตามินซีมีเบตากูแคนแอสตาเซนทีแล้วก็มีสารสก,กัดที่มาจากขิงอีกด้วยก็จะช่วยบำรุงละธาตุลมในร่างกายของเราระบบทางเดินหายใจจมูกและอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่อยากจะกินยงเหิงด้วยแล้วก็สมุนไพรที่เสริมทับของยงเหงิงแต่ว่าไม่อยากจะยุ่งยากไม่อยากจะซื้อเยอะอยากจะซื้อทีเดียวแบบเอาแบบ all in one ได้เลยไหมมีครับผมนั่นก็คือย่งไห้นั่นเองเจ้าตัวยงไห้เนี่ยคือ all in one ของยอง หงเหิงเลยครับเราใช้ผงยงเหิงแบบสกัดเย็นเปรียบเสมือนยองมิงนะครับแล้วเรายังผสมกับสมุนไพยต่างๆครับอย่างเช่นผงมะรุมเกากี้คูข้าวหรือข้าวตองโสมถังเช่าสีทองปักตังเซียมฟักข้าวเห็ดลินจือวิตามินในผักผลไม้สีแดงแล้ววิตามินในผักผลไม้สีเหลืองแถมยังมีน้ํามันดําข้าวน้ํามันงาดําน้ํามันถั่วดาวินคาน้ํามันกระเทียมและอื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นนี่คือ all in one สำหรับใครที่ไม่อยากจะกินหลายตัวมันแบบ เยอะมากเลยเอาตัวนี้ได้เลยครับ all in one เลยซึ่งระตัวยองไทยเนี่ยเราทําในรูปแบบของซอฟต์เจลครับทำให้ดูดซึมง่ายรับประทานสะดวกครับและพกพาไปไหนมาไหนง่ายมากๆเลยนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของสมุนไพรและอาหารเสริมที่เหมาะสมกับการดูแลสุขภาพาเพื่อนๆให้พิชิตโรคที่เพื่อนๆ,ๆกําลังเป็นอยู่ซึ่งผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกชิ้นที่ผมนําเสนอเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพราะผมลองมากับตัวผมกินเองทุกตัวตัวไหนที่ผมไม่ได้แนะนําตัวไหน ที่ผมไม่ได้นําเสนอแสดงว่าผมยังไม่เคยลองไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ผมยังไม่เคยลองเจ้าตัวเหล่านี้คือสิ่งที่ผมลองทั้งหมดแล้วคัดสรรมาแล้วว่าเหมาะสําหรับตัวเพื่อนมากที่สุดสาหรับตัวเพื่อนเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยงบประมาณฉันยังไม่มีมากพอฉันอยากจะดูแลสุขภาพนะแต่งบ,บประมาณฉันมีจํากัดก็ค่อยมาคุยกับผมก็ได้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามครับสุขภาพดีของเพื่อนราคาเท่าไหร่ครับการที่เพื่อนๆจะมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมเพื่อนๆจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับเพื่อนๆลองมากี่คร<ม>ั<ม> ขนาดแล้วครับสูญเสียเงินไปเท่าไหร่ลองขณะนี้สักตั้งหนึ่งอย่างตั้งใจอย่างจริงจังและอย่างมีวินัยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายใน1เดือนนี้จะรับประทานอย่างต่อเนื่องและเพื่อนๆจะเห็นผลดีทําไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ก็เพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยร้อยละแปดสรับประทานไปแล้วกลับมาซื้อซ้ําถ้าของไม่ดีจริงเขาจะกลับมาซื้อซ้ําทําไมจริงไหมฮะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆเห็นว่าสุขภาพเพื่อนๆหรือการที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นของเพื่อนๆเองเนี่ยมันมีมูลค่าาขน ก็อยู่ที่เพื่อนเพื่อนตัดสินใจครับการตัดสินใจของเพื่อนไม่ทําให้ผมรวยขึ้นหรือจนลงเลยเพราะผมไม่ได้ค้ากําไรเลยฮะราคาบริษัทขายเท่าไหร่ผมก็ขายให้เท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนจะได้ไปนั่นคือสุขภาพดีของตัวเพื่อนเองผมไม่ได้ป่วยไปกับเพื่อนๆน,นะฮะก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละว่าจะตัดสินใจแบบไหนจะทําให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นนะวันนี้หรือจะปล่อยไปจนถล่มลึกจนไม่สามารถกลับลํากลับหลังได้ถ้าถึงวันนั้นถ้าถึงระยะสุดท้ายจริงๆไม่มียาตัวไหนครับที่จะเอาชนะพยา ุรไดไ้และทีนี้ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่มันก็อาจจะเกิดกับเพื่อนๆและครอบครัวเพื่อนได้นะฮะอย่าชะล่าใจกับสุขภาพเพราะการที่เรามีสุขภาพไม่ดีหรือย่ำแย่เกินไปมันคือการป่วยหนะัก แล้วมีโอกาสมากๆที่เราจะไม่มีโอกาสได้อยู่กับคนที่เรารักนานขึ้นไม่สามารถที่จะไปเที่ยวอย่างที่เราอยากจะใช้ชีวิตในฝันได้นานขึ้นกว่าเดิมแล้วแต่ครับร่างกายเป็นของเพื่อน,อนการตัดสินใจเป็นของเพื่อน,อนถ้าเกิดเพื่อนๆอ,อยากจะมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมอย่ารอช้าที่จะทักเข้ามาคุยและวางแผนพูดคุยการดูแลสุขภาพตัวเองกับผมบุรินทร์จันวิชัยผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าสินค้าดีๆของจอนคอยและตัวผมเองจะมีโอกาสได้ดูแลเพื่อนๆในเร็ววันนี้นะครับสวัสดีครับ